เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอทีวีลุง
เสียงอะไรเสียงอะไรรถจอดจอด ไล่ดิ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 ไล่เลยยิงได้ข้างบนน่ะ
airdrop นี่มันมันอย่างวะ
เฮ้ยไปไหนแล้วน่ะลุง
ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
หน้านี่เหรอ
ไปตรงไปตรงไปเออตรงไป นั่นไงนั่นไง
เออได้ได้ได้ลุงลุงรอซ้ายผมจะถึง
เออเอาไปไป ไล่มัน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 
ไหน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 กันไหนกันไหนกัน
บูบูบู
บูบูเอาดิข้างในบูเลย
นี่ไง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 
โอ้ยไม่บู
ลุงเอาลุงเอาลุงเอา
ยิงแทบไม่ทัน
stop ดิ stop ดิจอดดิจอดดิ
เอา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 
จอด
มันไปนู่นแล้ว
เฮ้ย
เออ
ทำไมเสียงมันมาแถวแถวบ้านไอ้เช่นนี้วะ
ไล่ต่อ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 
ไม่ล่วงเหรอ
บ้านสปายมันมีสองคันนะเว้ยมี เอ ที วี คันหนึ่งกับกระบะสีเหลืองคันหนึ่งนะเว้ย
ไปไหนแล้ววะ
กำลังเอาทีวีกลับเหรอ
นู่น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 เจอแล้ว
ไล่ดิไล่ดิไล่มัน
ต้องไล่หัวมันอยู่
รถมันช้ารถมันช้า เอ ที วี ช้ากว่าเรา
กูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียงทีวี
ลุงยิงลุงยิง
แป๊บนึงแป๊บนึง
มาแล้วมาแล้วทีวีมาแล้วหน้ากูเลย
เอาดิ
เอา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 
ตายหนึ่งตายสอง
หมดไหมหมดไหม
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย มันอยู่อยู่
ยิงยิงลุงอันน่ะน่ะบนรถลุงยิงดิ
ตายหมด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 
ไว้
ลุกตู่